สบายดีวัดสุขูสุข้นอีกแล้ว,ข,ข,วข้าวคั่วคือเก่าเหมือน,นวันนี้อันซีเฮดเข่าอบไข่สไตล์ญี่ปุ่นดนะ้อพี่เนาะเลยน้าเปลกเนาะใส่น้ำมันเนาะใส่โบอตองลาย อุมันมันเริ่มหอนนะเทากับใส่ลักฟักซี่กับอันนี้เนาะพี่น้องหลากฟักซี่กับกระเทียมใส่กระเทียมจีนกับลักฟักซี่ด้วยพี่น้องเอ้ยเอาลงไปพัดให้มันหอมหอมเพชรช่วยมองหุง้หหมเขาง,ง่ายๆพี่น้องจ้าสำหรับแบบว่าหมองหุ้มเขาฮะนะเรต้องเหงนะาะกระทะก็ได้นะ หอมใหญ่เนาะนี่นลูกไปชาร์จหอมพัดท้องหอมแล้วก็กใส่ผิดคาดไปเนอะ เอาหน่อสีนหน่อมาหอมไล่กับใส่ได้หล่แล้วก็เขาเนี่เป็นเขาหอมมะลิและพี่น้องเนียเอาไปแช่ไว้30นาทีก่อนนะจัง ให้มันสะเด็ดน้ำเนาะเอาเขาลงไปพัดพัดเข้าไปเรื่อยๆประมาณ30นาที เขาประมาณสามชิฟน,นะชิฟแล้วเท่เากับมาปรุงใส่อันซีอิ๊วขาวเนาะบุตรงลายพี่น้องตัวมาณสอนหนึ่งเนาะพี่นอ้องสอนอันสอนตักกินเท่านั้นละก้าวแล้ว โบเข้มเพราะว่าเขาลายแล้วเขาใส่น้ามันก็นจะดูจริงเนาะแล้วก็ใส่น้ำมันงะด้วยพี่น้องผู้ดไรโบมี่กับโปรตรงใสใส่เพิ่มกว่มหอมสน้มันงะมันหอม,ม,มหอม,หอม น้องเติมหน้านน่ต้องให้มันไล้กว่าเฮ้าอันหูเขาพวกกิเล้าวเขามันจังสีได้แบบเป็นมิดงามนะข้าวนอุูบเห็ดหอมไปหนึ่งก้อน เดี๋ยวฮู้ไปเรื่อยๆก่อนจังมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจังใส่ไข่ใส่ต่วนฮ้อมทุกพี่น้องพอเขามันไก่เลยโอเคงแล้วเ้าสิมาใส่อันต่วนฮ้อมทุกซีก่อนโอ้ยเป็นแน่เลยด้วยพี่น้องมันพุกหนามันใส่ได้ร้ายจากพี่น้อง ใช่มะเขือเทศด้านที่น้องมะเขือเทศนี่อันเวลาเขาอันเอาไปหั่นนี่พี่น้องข่อยลลางเอามิดมันออกมันเบิด์ตกันเด้อพอเวลาเขามาใส่เขามันจะสีโบออกแบบสีแดงๆไงถ้าแบบมีทัวรันเตาหรือว่ามีแครอทเนี้ยมันก็ใส่ได้นะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ไข่เป็ดเนาะไข่ไข่เป็ดกผสมใส่สีรโบออก ควไว้อยู่แบบหัวข้อผักข้อย่างกินกินไรด้วยอ้ยต่อในในกไข่ย่ำไนหน่ก็จะเป็มเมนศาสตร์กอยานนี่ยก้อยานมันเตะ ประมาณนี่เดี๋ยวพี่น้องนะคกับปิดฟ้าไปเนาะด้วยจังมาเบิงอีกที่หนึ่งงงไปจนแบบห้เขามันแบบซุกหมดเลยขอมันดีพี่น้องเปิดฟ้าหมอนาตามันจะเป็นเท่านี้ด้วยซ้าแต่ว่าอันหมอมันดีดล่ะถ้าเทาอย่าเผาอันถอดปักด้วยแล้วก็อย่าเผาไปค้นมันห้เขามันเซตตัวก่อนถ้าเข้าไปค้นตอนที่มันอันนี้มันติด เขาเป็นสิเลให้มันละอุในหมอกอ